ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STEEL FRONT จุดเริ่มต้นของพลังและความสง่างามในรูปแบบที่เหนือจินตนาการ และวันนี้เราขอนำเสนออากาศยานลำเลียงที่ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดา แต่คือความลงตัวระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและความพร้อมรบขั้นสูงสุด Fokker F-28 Cargo 2026 ลำตัวของเครื่องบินได้รับการเคลือบด้วยสีมาเจนต้า shiny สีชมพูม่วงลึกแบบเงาพิเศษที่แสดงถึงความเฉียบคมแต่หรูหรา ความสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยพลังซ่อนเร้น ทุกระนาบของพื้นผิวลำตัวผ่านการขัดเงาระดับนาโน เคลือบสารสะท้อนแสงในตัวเพื่อให้ทุกจุดบนเครื่องสามารถเปล่งแสงและสร้างเฉดสีแตกต่างกันได้ตามมุมของแสงไฟ เมื่ออยู่ภายในโชว์รูมพื้นสีขาวแวววาวที่ล้อมรอบด้วยแสงไฟอัจฉริยะ เส้นสายบนลำตัว Fokker F-28 ยิ่งเผยให้เห็นถึงรายละเอียดที่พิถีพิถัน เส้นโครงสร้างเส้นประกบของกรอบภายนอกช่องรับลมท่อระบายและระบบควบคุมล้วนถูกฝังไว้อย่างแนบเนียนบนพื้นผิวที่ไร้รอยต่อ โครงสร้างของลำตัวได้รับการเสริมความแข็งแรงจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมเพื่อรองรับภารกิจลำเลียงในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภารกิจกลางป่ากลางสมรภูมิ หรือแม้กระทั่งการลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่จำกัด ปีกของเครื่องมีระยะยาวและหนากว่าเดิม พร้อมระบบควบคุมแรงลมและระบบปรับแรงยกอัตโนมัติเมื่อขึ้นบินและร่อนลง ตัวเครื่องมีระยะ ground clearance ต่ำอย่างมาก ตัวเครื่องแทบจะลอยเหนือพื้นโชว์รูมเพียงไม่กี่เซนติเมตร สร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังในขณะนิ่ง ใต้ลำตัวติดตั้งช่องลับสำหรับระบบอาวุธพิเศษที่สามารถเปิดใช้งานได้ทั้งขณะบินและขณะจอด ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขนาดกลาง ระบบโดรนสนับสนุนภาคพื้น หรือแม้แต่ตู้ควบคุมสื่อสารสนามรบแบบเร่งด่วน Fokker F-28 ไม่เพียงแค่ลำเลียงแต่ยังสามารถเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราวกลางสนามได้อย่างเต็มรูปแบบ เครื่องยนต์เจ็ตคู่ด้านหลังถูกครอบด้วยฝาครอบรูปแบบใหม่ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ขณะเดียวกันก็ลดเสียงได้มากถึง 60%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบสนิทและทรงพลังนั้นทำให้ภารกิจลอบเข้าออกพื้นที่ลับสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแนบเนียนที่สุด ห้องนักบินของ Fokker F-28 ได้รับการออกแบบใหม่หมดเป็น Fully Digital Cockpit พร้อมระบบควบคุมด้วยมือเสียงสัมผัส และการแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกพร้อมระบบสนับสนุนจาก AI ที่ช่วยวิเคราะห์และแนะนำเส้นทางหรือแผนการลำเลียงตามความปลอดภัยและความรวดเร็วสูงสุด ภายในห้องบรรทุกถูกติดตั้งจุดยึดแบบแม่เหล็กอัจฉริยะ ระบบยึดปรับแรงอัตโนมัติตามน้ำหนักสิ่งของและแรงสั่นสะเทือนในอากาศทำให้สามารถลำเลียงยุทโธปกรณ์ที่มีความละเอียดสูงได้อย่างมั่นคงโดยไม่มีความเสียหาย พื้นโชว์รูมสีขาวสะท้อนแสงของไฟเลดพิเศษที่ส่องไปยังลำตัวมาเจนต้าของ Fokker F-28 ให้เกิดเฉดสีไล่ระดับระหว่างชมพูไวโอเลต แดงเข้มและม่วงสะท้อนแสงตัวเครื่องจะเปล่งความเงางามไม่ว่ามองจากมุมใดก็ตาม กลายเป็นเสมือนวัตถุมีชีวิตที่ หายใจ ได้ในสายตาของผู้ชม เมื่อกล้องเคลื่อนวนรอบตัวเครื่อง เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสีผิวตามมุมแสง เงาของช่องปีกตัวถังและโลโก้เงามันของกองทัพจะเล่นแสงอย่างมีมิติ กลายเป็นภาพจำของความแข็งแกร่งที่หรูหราอย่างแท้จริง Fokker F-28 Cargo 2026 จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่มันคือผลงานแห่งยุคใหม่ที่แสดงให้เห็นว่า ความเงียบก็สามารถสร้างอำนาจ ได้อย่างสง่างามและ สี ก็สามารถสื่อถึงความมั่นใจ ความกล้าและการควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ Steel Front ภูมิใจที่ได้นำเสนอเครื่องบินลำนี้ และพร้อมที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของอากาศยานทางทหารที่ล้ำลึก แกร่งและเงางามยิ่งกว่าเดิมในตอนถัดไป